สวัสดีครับ พบกับช่อง Dead Line นะครับผม วันนี้จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้านะครับผม จะมีกี่สภาพอากาศ สภาพอากาศอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับผม มีฝนตกหนักช่วงเวลา เก้านาฬิกาสิบหก ถึง สิบนาฬิกาสิบหก และหมอกทึบช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสอง ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับกันเลยครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำกันก่อนนะครับผม สภาพอากาศฝนตกหนักก็จะมีโปเกมอนตามนี้เลย ครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่สภาพอากาศหมอกทึบนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เราไปต่อที่เขตจับระดับสูงนะครับผม สภาพอากาศฝนตกหนักก็จะมีโปเกมอนตามนี้เลย เราไปต่อที่สภาพอากาศหมอกทึบกันเลยครับผม โปเกมอนก็จะมีดังนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้บ๊ายบาย